อันนี้ว่าแล้วนี่ข่อยแล้วคิดเมืองละเอียดคือข่อยได้ว่าถึงว่าเมืองละเอียด เขาเป็นแต่จากหัวก็เขาจะว่าอะไร ขั้นว่าอันนึงมันก็คือโอ้คืออวด เจ้าของ ได้เรื่องมันก็เป็นต่างที่จะข่อยวางไหนอันนี้มันไปสัมผัส เมื่อนึงข่อย ไปธุระอุดร ออกมาพวกร้อยเอ็ดมาเต็มนี่ อยู่ขั้ว หน้าพุ่นหรือซ่องพุ่นเขาเจ้าจะว่าเฮาอยู่กุฏิทั้งนั้นเด้หน้าซ่องไปทั้งหมด หน้า นางหันหน้าซ่องอยู่ปองนั่น คือพระบอกว่าพระนั่นก็ที่มันพระเพิ่นบ่เห็นเฮาล่ะ คือพระก็ที่มันพระแบบรับหูรับตา แบบรับตาเพิ่นกำลังพักผ่อนเหรอ ไม่ได้ลืมตาว่าเด้เรารับตาเพิ่นกำลังพักผ่อน เวลาเขาถามเพิ่นอยู่บ่ อยู่เพิ่นกำลังพักผ่อนรับ คือรับตาว่ามันบ่เห็นเข้าไปดิ ก็จะว่าตัวก็จะตัวได้ของมันบ่เห็นนี่มันก็ว่าอยู่ตัวอยู่มันนั่นไหนอยู่นั่นนี่เพิ่นกำลังพักผ่อน เขาก็ว่าตัวนี่เขาว่าเขาพักผ่อนแม่นบ่ล่ะเขาก็นั่งท้องสลานี่หัวซ่องกับพุ่น เฮาก็บ่ได้นานหลังแล้วเฮาก็รู้จักไผว่าไส รถเฮามาเอาของมานำเด้อจะมาลงขั้วนี่นะ พอรถเฮาจอดกึกอยู่หั่นเลย เขาจอดมืด ทีบอยู่หั่นรถจอดหั่นโอ้ตายให้นี่นั่น <laughs> ว่าคือยัง หนีจะมาต่ำเสือที่นอนี่นอว่าไม่กี่วางได้แล้ว แล้วก็ลงไปแล้วก็ทำทาเลี้ยวหุ่นเลี้ยวพี่เหมือนบ่ทำให้เหมือนพระเจ้าวัดได้เดี๋ยวนี้ ขึ้นแบบไม่เลย พอลงไปก็ซ่องหันซ่องนี่แล้วทำท่าถามนั่นถามนี่คือพระมัดสีใดบุญนี้วันน่ะ <laughs> มันเป็นแต่จะขัวอยู่ก็ยังว่ามันได้เฮ็ดกูแนวดิโอ้ทำบ่ได้ตัวกับโลกทุกวัน มันเป็นอย่างนี้ ว่าเขาก็บ่สนใจแล้วเขาของเขาเบิ่งก็คงจะคือพระผีบ้านี่แม่ มาละถามหันถามนี่ซ่องหันซ่องนี่ทำ <laughs> แล้วก็เลยหน้าก็ ทำท่ามองมาหาทั้งนั้นเขาเจ้ามู่หัวมาใส่ มาแต่มองเลยเฮ็ดเขาเจ้าบ่ค่อยจะเบิ่งเฮาดอกพูดเขาเจ้าเบิ่งอาจารย์มหาบัว เนี่ยว่ามันขำหลายนะเขาเจ้าบ่ค่อยเบิ่งเฮาดอกมันเสียเวลาเบิ่งของเบิ่งพาผีบ้าแม่ เบิ่งกิยายังคือบ้าเนี่ยวะ ตั้งแต่แล้วเฮาบัดเดียวมึงเจ้าอยากบ่ข่อยว่าได้เป็นบ้า เรื่องบ้าน่ะมึงเจ้าบ่จักบ่นั่นล่ะกลอุบายหรือนั่นล่ะ เพ่งมวยเขาของเจ้าบ่ ฮะสิต่อยยังไงตอนไหนเพ่งมวยเขาของเจ้าบ่ล่ะ มันก็นะถามมึงว่ามาจากไหน มาจากเมืองเลยเอ็ด มาแล้วว่าเบิ่งบ่อยากเบิ่งเฮาดอกพุ่นจ้องมึง บ่แบบมาเว้าเลยบ่หัวซ่าเฮามีแต่ เว้าซื่อทุนตาอยู่พุ่น เฮาก็ถามแล้ว มาไหนตอนไหนมา กราบเพิ่นอาจารย์มหาบัวนะ เพิ่นไปใส่แล้วเพิ่นกำลังพักสิ โอ้นั่นแล้วเฮาบ่ให้หูจักเด้ เพิ่นกำลังพักนะเฮาก็คือซื่อๆอยู่เฮาของไปหลวงตาพี่บ้ามาใส่บุเวลานั้น เพิ่นกำลังพักกัน ไปทางก็ ถามคอยถามที่ถามต่อกันไปเรื่อยๆจนเขาเจ้าจับได้เรื่อยก็ถามได้เว้าได้หยุดไปได้แล้วก็ไปซ่องหันเบิ่งนี่แล้วนั่นก็มาถาม เอาจนได้ความหมดผลได้หันบ่ถามทีเดียว ต่อยหลายเทื่อเอา ไปมาเท่ากับที่โมโหแล้วเขาเจ้าก็ไร แล้วมันถามบ้ามันยังวนหลวงตาผีบ้าจะไปใช้ก็บ่ไปไม่ใช่ว่าสันตัว เฮามาซักเรื่อยถามเรื่อยของไม่ของจักได้เดี๋ยวนี้มันคือยองพอนี่ยังวะ ถามไปถามมาหน่อยหนึ่งเขาเจ้าก็โมโหแล้ว ห่วย หลวงพ่อมาจากไสมันบ่รู้จักเป็นอาจารย์มหาบัวบ่เดี๋ยวนี้ ไอ้เจ้าก็ใส่จังซี่แล้วล่ะใส่เฮาล่ะ หลวงพ่อมาจากที่ไหนมันบ่รู้จักเป็นอาจารย์มหาบัวบ่เดี๋ยวนี้ว่าซั่น เฮาก็เสย ของก็เจ้าใส่คักเฮาก็เฮาคักคือกันเนี่ยบ่คักบ่ได้แม่นบอกก็เจ้าใส่นั่นเฮาก็เสยแบบบ่รู้จักเลย แล้วเขาเจ้ามันบ่รู้จักอาจารย์มหาบัวว่าซั่นว่า เขาจะตอบว่าไง ไปมากก็ซักกันไปซักกันไปเขาก็เจ้าก็โมโหได้ของตาอยู่คุณแม่ เฮากวนถามเรื่อยถามแล้วสิแล้วบ่แล้วคันว่าบ่แล้วเพิ่นแล้วนั่นนั่นนะเดี๋ยวนี้ของที่เอาความให้ได้หมดทุน มา คนมาขี้หลายเทื่อหลายหนแล้วเจ้าก็โมโห ก็ขึ้นท่านแล้ว มันมุดหลวงพ่อนี่บ่รู้จักอาจารย์มหาบัวเลยจังไหนท่านอยู่จังนี้อยู่จังไหนกัน เอาไปทางนี้ฮะเนี่ยหันหน้ามาสู่ระบาดนี่ว่า อยู่หลวงพ่ออยู่วัดใดมันว่าทำไมจะบ่รู้จักอาจารย์มหาบัวบัว ทั้งโมโหเด้เขาเจ้าก็ได้ก็ของกวนถามบ่เศร้าเนี่ย ตัวก็ตัวเอาใจดีสู่เสือ คือบ่ให้รู้จักเลยบ่ให้จับได้ทักแนวเลย ถามมันถามนี่อย่างนั้นล่ะกันก็เจ้ามาแห้งแต่ลบนี่เสียเปิดหลอดแล้วไปถามทางนั้นอีก วนไปว่านอนก็ขึ้นต้นแล้วเต็มพุ่ง เหมือนหลวงพ่อนี่บ่รู้จัก อาจารย์มหาบัวเป็นพระอรหันต์ติผู้ใดฟังด้วย พระ บ้านเนี่ยมันขึ้นบ้านมันบ่ได้ขึ้นธรรมดาอย่างนี้ โมโหว่า หลวงพ่อนี่ยังบ่รู้จักว่าเป็นอาจารย์มหาบัวเป็นพระอรหันต์อยู่เหรอผู้ใด เฮา อันพ่อมู่พ่อหูจักเพิ่นติแล้วเพิ่นเป็นพระอรหันต์บ่เขาก็ทำถ่ายที่หั่นเขาก็ได้ ห้อย สิบ่รู้จักไหนบ่รู้จักสิมาบอกคนผัวดิ นั่นแหละเพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นพระอรหันต์บอกเพียงบ่เห็นบ่หนังสือเพิ่นหนังสือเล่มใดก็ อ่านบอกอยู่นั่นหลวงพ่อได้อ่านบอกเพิ่นผัวดิเห็นลำก็ว่าโอ้ยอ่านห่างอ่านอยู่ซะมันอ่านหลายเล่มเฮาก็บ่เกี่ยว มันจับเฮาบ่ได้ดิอ่านหลายเล่มจักเล่มใดเป็นอรหันต์เล่มใดบ่เป็นอรหันต์ เฮาก็ว่านั่นแหละเอาไปนั่นดิเด้อน่ะใส่คักไปนั่นก็จะใส่เฮาก็ได้เฮาเอาจนได้หมดกุกี้กุกี้แล้ว ถามไปถามมาว่าหนังสือมันก็บอกปังๆอยู่นี่ นั่นแหละหนังสือมันบอกว่าเพิ่นเป็นอรหันต์ท่านบอกพนำก็อีกที่เฮาก็ได้ว่าบ่เฮาเอาหยังเบิ่งหนังสือก็คงจักเองตัวมันบ่อีกทั้งโมโหได้ทั้งซ้อม เอาได้ความเหมือนแล้วเฮาก็ลอยแลหนีไปหุ่นแล้วบาดได้ความแล้วผุด ผุดโค้งเขากุฏิหุ่น ไปพุ่นสร้างพาทั้งพุ่นตัว สร้างว่าอะไรวะสร้างว่า วันนี้บ่มีโอกาสเราแขกแล้วว่าท่านเขาเจ้าจากเมื่อกะเขาเจ้าเมื่อซะพวกเราเอ็ดอยู่หันเราบอกกันเด้ ท่านเขาเจ้าว่าอย่างเมื่อเจ้าจะพักเขาจังเบิ้งที่พักของเจ้าเด้อ มันนี่บ่รับแขกหรอกวางกันแล้ว พระมาบอก พอมาบอกเราจังไหนก็บ่เมื่อคุณว่าดิ คุณคันบ่ได้เห็นเพิ่นตะกันจังไหนก็บ่เมื่อมื้อนี้เลยเอาปานนั้นดิเนี่ยคึกคักคึกคักอยู่ปานนั้น จนกระทั่งบ่าย ปัดถึงเวลาปัดปากนะ ยังมือนี้ยังเต็มขั้ว ตายังจ้องอยู่ บนอาจารย์เขาบัวพักผุน เฮาบ่ได้ออกมาป้องนี่ที่เฮาผุนออกผุน ผุนลงไปทั้งสาง วนมาหันอีกละมั่งเก้าอีกละ ก็ที่เขาเรียกว่าที่โอ้ยพอผีบ้ามาอีกแล้วที่บ้า มาถามว่าหมู่บอกเลยพอเพิ่นยังพออีกทีแล้วเนี่ยยังเพิ่นพักผ่อนมื้อใดมื้อนี้คือพักผ่อนนานแต่บ่มื้อ ว่างั้น แล้วมื้อเจ้าสิ กลับหรือที่ข้างนี่ มื้อนี้ว่าหวายคันบ่ได้พบเพิ่นตะก่อนยังไงก็บ่กลับมื้อนี้เว้าเลยเอายังขึงขังตึงตัง เอาแล้วก็หลบหนีเสียบ่ให้รู้จักเด้ผุ่นไปจ้อย แล้วมื้อนั้นครับก็คำก็แล้วบ่ออกมาอีกเลยออกมานี่เท่านั้นล่ะจนกระทั่งมื้อเช้านั่งคว้ากันเจ็บเกลือกอยู่นี่ นี่อาสนะนี่เป็นอาสนะของพระเถระเด้เขาก็หูจักแม่นบ่ล่ะเขาหน้าเขาก็หันมาเต็มเลยนี่ พอมาหันแล้วก็ไปกราบพระ พุทธรูป ยังไงก็วันยังไงก็ได้สู่ละนี่ว่ามันถึงบ้านลาเลยเด้อขึ้นเวทีแล้วบ้านนี่แม่นบ่พอกราบพระเสร็จแล้วมานั่งปั๊บนั่นนี่ พระเจ้าเบิ่งเรื่องแปลกๆผิดแปลก ในหัวใจได้ประหลาดแล้วที่บ้าน พอเบิ่งตะกราบพระมากหลังๆมูลมาแล้วเขาไปกราบพระเขาจะจ้องแล้วนี่ พอออกจากปั๊มมานั่งนี่โอ้โดดมาท่านลุ่มมามากราบกราบก็ดึงขาที่ออกเลยแล้วมากราบน้ำตีนดูสิกราบยังตีนนี่สลักเหยียบขี้เหยียบตัวจะโอ้ยให้กราบไว้ถอดเลยมันโง่หลาย โอ้ยว่าทั้งน้ำตาตกนี่อยู่น้ำตาตกผ่าๆดิทั้งกราบทั้งน้ำตาตกจับดึงขานี่ออกไปกราบเอาขานี่ถูหัวนั่นนี่มาถูยังขาแล้วมันเหยียบขี้เหยียบตัวเหยียบซ้ายเหยียบซ้ายโอ้ยเหยียบซ้ายก็เหยียบต่อมันเกินมันโง่จ้ะ โอ้ยขอ ยัง ขออนุญาตบาดคำเด้อคนเราจะบ่ได้ประมาณหลายคำนี่มันคิดไปจนกระทั่งว่าโมโหหลวงพ่อนี่ว่ามันก็มากวนถามยังเราคุ้งผู้หนึ่งที่คอยเบิ่งเขาจะก็ลื่นขึ้นหลังเลยบ้านและบาดแท้ก็แม่นอาจารย์องค์นี้โอ้ยก็บอกแค่คำเดียวก็บ่บอกกันว่า โง่ก็ลูกก็เราเรียกก็ที่บอกได้แล้วโกงเสร็จแล้วก็ แล้วว่ายังก็ทั้ง น้ำตาพังยาวๆดีบ่เลย โง่หลายโทษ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  คิดจากหัวนี่ก็พอดีเขาจะแบบ มีคนมาอีกเดี๋ยวเดี๋ยวมาก็มาถามปัญหาเลยมันตอบปัญหาเลยเขาเจ้าก็ฟังสนุกฟังแล้วบ่าย ฟังว่าโอ้ยโง่ก็ตามคันมาโง่ก็ไม่ได้ฟัง